สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่สกอตแลนด์ตอนใต้กันนะคะ อันนี้ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ พาน้องหมาสองตัวไปด้วยชื่อเดซี่กับโดบี้ โดบี้ตัวขาวดำ เดซี่ตัวสีแดงนะคะ อันนี้คือระหว่างทางรถติดค่ะ เพราะว่า เอ่อ รถชนก็เลยต้อง ไปอีกทางหนึ่งทางลัดนะคะ นี่น้องหมาโดบี้น่ารักมาก อันนี้คือทางลัดนะคะ บ้านเขา สวนเขาสวยค่ะ ไม่ใช่สวนอะไรนะ อ่า เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ระหว่างทางเจอ โบสถ์นะคะ สวยมาก แล้วก็น้ำเยอะมากค่ะ ไปสกอตแลนด์ช่วงนี้เพราะว่าพายุเข้า แต่เราก็ไปเพราะว่าหยุดสิบวัน นี่ค่ะ อันนี้ระหว่างทาง Yorkshire Dale National Park นะคะ อันนี้ฝนตก ฝนตก ไม่ใช่ฝนตก รถติด นี่ตามทางเลยค่ะ ฝนตกเยอะมาก ทันใดนั้นก็เจอหิมะ เพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอหิมะนะคะ จู่ๆก็เจอหิมะดีใจมาก เพราะไม่เคยเห็นหิมะในชีวิตมาก่อนนี่ โอ้ย สวย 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 ตกนิดเดียวก็สวยค่ะ สำหรับเรา นี่ไม่เคยเจอหิมะมาก่อน โอ้ ตื่นเต้นมาก นี่ก็เลยลงไปถ่าย แต่ไม่กล้าจับเพราะว่าสกปรกมาก แล้วก็ฝนตกเยอะ รีบขึ้นรถดีกว่า นี่ค่ะ อันนี้ขับไปอีกนิดหน่อยก็เจอปราสาทค่ะ ปราสาท เดินไป ดูสิคะ น้ำ น้ำหลากมาก น้ำเยอะ ฝนตก ฝนไม่ตกเยอะเหมือนไทยนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมน้ำบ้านเขาเยอะมากเลย ฝนตกแบบกระปิดกระปอย แต่ตกตลอดอะค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนี่ อันนี้คือถ่ายจากรถนะคะ นี่ปราสาท อันนี้ถึงสกอตแลนด์แล้วค่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็น Welcome to Scotland something แต่มีแค่ธงชาติสกอตแลนด์นิดเดียว เข้าเขตสกอตแลนด์แล้ว นี่ฝนก็ตกอีก อันนี้ประมาณสามบ่ายสามกว่าเอง อันนี้นี่เช้าต่อมาค่ะ นี่ อันนี้ไปอยู่ข้างๆ loch นะคะ L O C H ภาษาไทยแปลว่าอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ อ่างเก็บน้ำหรือเปล่าอะไรสักอย่างนะคะ นี่ ลมแรงมาก สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพราะว่าพายุเข้าเตือ เอ้ย ตัวเกือบปลิว อันนี้ถ่ายกลางคืนค่ะ นี่ เอากล้อง ไอโฟน สิบสาม ถ่าย อันนี้ตอนเช้า นี่ แชะซะหน่อย นี่ ถ้าเปิดวิดีโอจะได้ยินเสียงคลื่นชัดมากเลยค่ะ เสียงลม อะไรต่างๆนานา นี่ นี่ อันนี้รถจอดที่นู่น สีขาวๆเห็นไหมคะ นอนจอดที่นู่นแล้วก็พาหมามาเดินเล่น พาหมามาเจอหมาไม่เห็นคลื่น แล้วหมาไม่เคยเห็นมาก่อน หมาจะงับคลื่นค่ะ คลื่นน้ำตลกมาก แต่ลืมถ่าย อันนี้กำลังจะออกไปที่ Coast ค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ ชายฝั่ง น่าจะชายฝั่ง ชายฝั่งทะเลนี่ค่ะกำลังไปออกไปจาก Galloway National Park นะคะ อันนี้เราอยู่เรามานอนที่อุทยานแห่งชาติ Galloway National Park ฝนตกตลอดทางอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่มาสกอตแลนด์ในชีวิต ตกก็ช่างมันค่ะ ขอให้ได้มาเที่ยวมาเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองก็มีความสุขแล้วนี่จอดรถไว้เมื่อคืน อันนี้ผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง บ้านเขาน่าจะเก่าแก่มาก สองสามร้อยปีนู่นนะคะ เพราะว่าบ้านเขาสร้างด้วยหินก้อนใหญ่ อันนี้ก็คือน้ำท่วมไหมคะ นี่ไม่ใช่แม่น้ำนะคะ เป็นสวนของใครไม่รู้ นี่ อันนี้กำลังขึ้นเขาแล้วค่ะ เลี้ยงแกะเยอะมาก เลี้ยงแกะแล้วขายเนื้อนะคะ ขายเนื้อแกะ นี่บ้านเขาเป็นอย่างนี้ แต่พูดไปพูดมาสู้ดอยเชียงดาวเราไม่ได้ค่ะ ดอยเชียงดาวเราสวยกว่าเยอะ แต่มันคนละแบบเนาะ เชียงดาวมันก็อีกแบบ อันนี้คือยุโรปก็อีกแบบหนึ่ง นี่ ผ่านหมู่บ้านน้อยอีกแล้ว หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ต้องค่อยๆขับ เพราะว่าจะได้ถ่ายวิวได้ นี่สนุกมาก ใครที่ได้วีซ่าอังกฤษแนะนำไปเที่ยวสกอตแลนด์กับเวลส์ด้วยนะคะ สวย แต่สกอตแลนด์คือ the best นี่ อันนี้คือจอดถ่าย ถ่ายนิดนึง สีขาวๆนั่นน่าจะเป็นหิมะ น่าจะใช่นะคะ จะบอกว่าน้ำตกก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นหิมะก็เลยค่อยๆถ่ายไป อืม นี่บ้านค่ะ เมืองเขาเป็นแบบนี้ ก็ต้องชื่นชมทัศนียภาพให้ได้มากที่สุด นี่ อันนี้ก็เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้ว แต่จะเป็นภูเขาประมาณนี้ อันนี้ใกล้ถึงชาย ชายฝั่งแล้วค่ะนี่ บ้าน แต่ลมแรงมาก สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็บ้านเราชายฝั่งชายหาดสวยกว่าเยอะ เทียบไม่ได้ ฝรั่งเลยชอบไปเที่ยวบ้านเรากว่ามากกว่า หนาวค่ะ หนาวมาก ต้องใส่เสื้อผ้ามาเที่ยวชายฝั่งก็กระไรอยู่เนาะ นี่อันนี้หมาเห็นคลื่นครั้งแรก เห่าใหญ่เลย อันนี้คือขับกลับแล้วค่ะ กลับแล้วกลับไปนอนที่ Galloway National Park ค่ะ นี่อันนี้กลับแล้วก็เลยถ่ายให้หน่อย ที่จริงที่ถ่ายเพราะว่ามันจะเจออีกเกาะเกาะหนึ่งอะค่ะ ตรงนู้นชื่อ Isle of Arran อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นี่ ลมเยอะ อันนี้ประมาณบ่ายสามนะคะ ต้องรีบกลับเพราะว่า อังกฤษสกอตแลนด์นี่สามโมงกว่าเกือบสี่โมงนี่มืดแล้วค่ะ มืดเหมือนสี่ทุ่มเลย ต้องรีบกลับก่อนไม่งั้น จะยากไม่ชอบขับรถตอนกลางคืน ตอนตอนมืด นี่อันนี้ขับไปขับไป เป็นคน นั่งนะคะ ไม่ได้ อันนี้ อ่า ลืมไปแวะมาที่ castle อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ นี่แหละคือลมแรงแรง ดูนะคะ แรงแรงมาก อันนี้คือหมาดึงนะคะ ก็เลยสั่นนิดนึง ไอตัวแดงนี่คือแบบ ตื่นเต้นทุกอย่าง อันนี้คือบาร์บีคิวนะคะ คนที่มาแคมปิ้งที่นี่เขาทำบาร์บีคิวได้ นี่ นี่คือชายฝั่ง นี่โดบี้ทำอะไร ฉี่ค่ะ เช็คอินทุกที่ ฉี่ ฉี่ไว้จะได้จำได้ว่าเคยมาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ อันนี้นี่ ใกล้ sunset แล้วสวยมาก แต่ก็ลมแรงมากเช่นเดียวกันนะคะ คนที่นี่คือสบายมาก เขาอยู่กับลมแรงกับความหนาวมา เขาใส่เสื้อน้อยชิ้นมากเลยค่ะ อันนี้ อันนี้กำลังพาเข้าไปในปราสาทนะคะ ถือ โทรศัพท์กับพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ลมมากเลยค่ะ ดูสิ ดูลมพัดแรงมาก นี่ ค่อยๆเดินค่ะ เพราะว่าไม่งั้น โทรศัพท์จะปลิว นี่ค่ะ ช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า บังคับตัวเองเกือบล้ม บางทีนี่ โทรศัพท์ไปทางไหนก็ไม่รู้ละ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินขึ้นไปค่ะ นี่ สามีพาหมาขึ้นไปก่อนละ ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็เจอ โดบี้ โดบี้ตัวขาวดำ ตัวขาวดำกลัวค่ะ เพราะว่าสามารถเห็นข้างล่างเป็นรูเป็นรูหมากลัว เราก็อ่ะเดิน เดินผ่านไป พยายามเดินผ่านแล้วก็ ขืนตัวเองด้วย เพราะไม่งั้นเราจะล้มนะคะ เพราะว่าลมแรงมาก ดูค่ะ ดู แรงลมสิ กว่าจะไปถึง ถ่ายวิวได้เนี่ย อ๋อ ต้องสู้กับแรงลมเยอะมาก นี่มาอยู่เมืองนอก มาอยู่ต่างประเทศนี่ลมแรง แรง แรงเกินไป แรงไม่ไหวค่ะนี่ อันนี้คือแบบ โอ๊ย พยายามแล้ว เย้ ในที่สุดก็ถ่ายได้ ซันเซ็ต พระอาทิตย์ตกดินนะคะ จากปราสาทนี่ค่ะ สวยไหม อันนี้ถ่ายจากปล่อง ปล่องหน้าต่างน้อย นี่ อันนี้คือกลับจริงๆแล้วค่ะ นี่จำได้แล้ว อันนี้คือกลับ นี่ สามีบอกให้รีบถ่ายไม่งั้นจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดิน นี่สวยมาก ลมก็แรงมากเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะ